สวัสดีครับ ทุเรียนสู้ชีวิตครับ วันนี้ ก็มา รดน้ำทุเรียนเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าท่านไหนได้ติดตามก็จะทราบนะครับ ว่าผมซื้อมาต้นละยี่สิบห้าบาทนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ ลงดิน ให้ดู ตอนนี้ก็กำลังจะแตกแตกยอดมาแล้ว นะครับ ถือว่าแตกมาเยอะอยู่นะครับนี่ เป็นต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ที่ได้มา ที่ไม่เสียหายจากการขนส่งนะครับ นี่ครับ ก็มาให้น้ำวิธีให้น้ำทุเรียนเล็กของผมก็คือนี่ครับ ใช้บัวรดน้ำนะครับ ใช้บัวรดน้ำ อัตโนมือนะครับ ผมจะรดทุกวันนะครับ ช่วงนี้ นอกจากวันไหนที่ฝนตก ผมจะไม่รดนะครับ แต่โดยปกติผมจะรดทุกวัน บางวันก็เช้า บางวันก็เย็นนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่เลิกสะดวกนะครับ ถ้าแต่ปกติผมจะ ผมจะมารดตอนเย็นนะครับ เพราะว่าผมผมว่างตอนเย็น ถ้าวันไหนว่างตอนเช้าก็จะมานะครับ นะครับ ให้ดู อ่า น่าจะเป็นกิ่ง ไม่กระโดงก็ น่าจะเป็นกิ่งกระโดงนะครับ ครับ ไม่กระโดงก็กระเทย มีไหมกิ่งกระเทย <laughs> อ่า เริ่มแตกยอดมาละ ผมยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ย ตอนนี้ก็เนี่ยครับคุมโคน คุมโคนด้วยฟางนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ปลูกแบบไหนนะครับ ปลูกแบบให้ดู ไม่ได้ เอาถุงออกนะครับ ไม่ได้เอาถุงพลาสติกออก แต่ว่าตัดก้นถุงนะครับ ตัดก้นถุงแล้วก็ดูว่ามีรากขดมีอะไรไหมนะครับ ถ้ามีก็ตัดออก ครับผมก็จะโรย ยากันแมลงนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสีม่วงๆนะครับ โรยไว้นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้แหละ มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ใส่ปุ๋ยจริงๆ บางคนเขาก็ใส่ช่วงนี้นะครับ ก็คือยอดเดิน ยอดเดินก็แสดงว่ารากเดิน เขาก็จะเริ่มให้ปุ๋ยนะครับ บางคน แต่ผมยังไม่ให้ครับ ให้เขาไปเรื่อยๆกัน ให้ใบ ใหม่ แก่ๆไปหน่อยนึงนั่นแหละ ผมถึงจะให้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะให้ปุ๋ยเท่าไหร่ พอให้ทีไรก็ ไม่ค่อยจะรอดนะครับ เพราะว่าผมให้เยอะไปหน่อย ก็เลยเออ นะครับ ให้เขา กิน พวกเศษ ซากอินทรีย์วัตถุนะครับ <laughs> ให้กินปุ๋ยที่มีในนี้ก่อนนะครับ กินไปก่อน เล็มๆกินแถวนี้ไปก่อนนะครับ ดูว่าใบใหม่ ถ้าใบใหม่ ออกเหลืองๆก็จะให้แล้วกัน นะครับแต่ดูอีกทีแล้วแต่นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาสำหรับ ทุเรียนสู้ชีวิตของผมนะครับ ส่วนจะเห็นใบไม่ไหม้อะไรพวกนี้นะครับผมไม่สนใจนะครับ เพราะมันเป็นใบเก่าแล้ว ถึงแม้จะ มีเชื้อรา มีอะไรก็ไม่เป็นไรครับ เชื้อราไอ้พวกนี้มันมันขึ้นมาจาก คือใบมันได้รับความเสียหายจากการขนส่งนะครับ ใบหักใบอะไรพวกนี้ ใบมีรอยฉีก มีรอยขาด เวลาเราให้น้ำหรือว่ามีหมอกอะไรพวกนี้ครับ มันก็เป็นเชื้อราทำให้ใบไหม้อะไรแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหาอยู่ละพวกนี้ นะครับ ไม่ต้องหายาหาอะไรมาฉีดให้มันเปลืองตังค์เนาะ เพียงแต่ว่าเรารักษานะครับ รักษายอดเนี่ยครับให้ได้นะครับ แต่ไม่น่าจะมีปัญหาครับ เพราะว่าช่วงนี้ ผมให้ยากันแมลงไปแล้วทางดินไปแล้วนะครับ มันน่าจะรากน่าจะดูดซึมขึ้นมา ดูดขึ้นมาถึงยอดละอาจจะมีรอยกัดกินบ้างนะครับ เพราะว่าแมลงบางตัวมันอาจจะ ไม่รู้ว่ามียานะครับ พอมันกัดกินไป มันก็จะ บินหนีไปหรือว่าก็ สิ้นชีพไปนะครับ โอเคครับผม สำหรับการให้น้ำให้ทุกวันครับ สรุปอีกทีหนึ่งให้ทุกวันเช้าหรือเย็นก็ตามสะดวกนะครับของผมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ไม่ได้ให้แนะนำให้ทำตามนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางไว้นะครับเผื่อจะไปปรับใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะผมก็มือใหม่เหมือนกัน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ